ทราบไหมครับ ถ้าหากว่าเจอคนไข้ที่สงสัยมีฐานกะโหลกแตก เราไม่สามารถใส่อุปกรณ์นี้ในการเปิดทางเดินหายใจได้นะ อุปกรณ์นี้เรียกว่า nasopharyngeal airway naso nasal แปลว่าจมูกครับ ส่วนคำว่า pharynx แปลว่าคอหอย ก็แปลว่าอุปกรณ์นี้จะใส่เข้าไปในจมูกนะ แล้วก็ให้ลงมาที่คอหอย จะเป็นการเปิดทางเดินหายใจ คนไข้จะได้หายใจได้ แต่ว่าเป็นข้อห้ามนะ ถ้าเกิดว่าสงสัยมีฐานกะโหลกแตก เพราะการใส่เข้าไปเนี่ยมันอาจจะมุดเข้าไปในสมองก็ได้นะ ซึ่งแบบนี้ใส่ไม่ได้ เราก็ไปใส่อย่างอื่นแทน อย่างเช่นสงสัยมีฐานกะโหลกแตก เราก็ใส่อุปกรณ์เข้าไปในปากครับ เปิดทางหายใจได้เหมือนกัน อุปกรณ์นี้มีชื่อว่า oropharyngeal airway คำว่า oro oral แปลว่าปาก pharynx ก็คอหอย ใส่เข้าไปในปากนี่แหละครับ มันก็จะสามารถเปิดทางเดินหายใจได้ มาดูกันดีกว่าว่าแล้วกะโหลกแตกเนี่ย มันเป็นยังไงนะ มันจะมีคำศัพท์คำหนึ่งครับ เขาเรียกว่า Le Fort Le Fort fracture Le Fort เป็นคุณหมอที่บรรยายลักษณะการแตกทั้ง สาม แบบ จึงชื่อว่า Le Fort fracture ก็จะมีอยู่ สาม แบบครับ มันจะไล่ขึ้นบนนะ Le Fort หนึ่ง สอง สาม ซึ่งจะบอกว่าอาจจะโดนอวัยวะอะไรได้บ้าง ดูตรงนี้นะครับ Le Fort หนึ่งคืออะไร เห็นที่ผมวาดไหม สิ่งนี้ครับเขาเรียกว่าขากรรไกรบน ส่วนอวัยวะส่วนนี้กระดูกส่วนนี้เรียกว่าขากรรไกรล่าง ขากรรไกรบนมันเรียกว่า maxilla ครับ จะสังเกตว่ากระดูกมันเชื่อมกันนะ เวลาที่ตอนเป็นอยู่ในครรภ์มารดาครับ ส่วนของกระโหลกเนี่ยจะเป็นเหมือนจิ๊กซอว์มาเชื่อมกัน พอคลอดออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะกระโหลกเหมือนเราปัจจุบันเนี่ยนะครับ ตำแหน่งนี้เป็นส่วนที่เป็นแก้ม แก้มคือด้านข้าง กระดูกชิ้นนี้เรียกว่า zygoma ตรงนี้เป็นส่วนของจมูกนะครับ ก็เรียกพวก nasal bone nasal แปลว่าจมูกอะ bone แปลว่ากระดูก ตรงนี้ชื่ออะไรนะ ชื่อว่า maxilla ครับ อันนี้ชื่อว่า zygoma ส่วนด้านบนนะครับที่เป็นหน้าผากนูนๆเนี่ย เป็นกระดูกที่ชื่อว่า frontal bone ครับ frontal bone ส่วนนี้ มาดูว่ามันแตกยังไง ถ้า Le Fort หนึ่งอะ Le Fort หนึ่งจะมีการแตกแบบนี้ครับ เห็นไหม ถ้าผมลากเส้น มันจะผ่านตรงกึ่งกลางของกระดูกด้านหน้าเนี่ย maxilla กระดูกขากรรไกรบนมันแตก ลักษณะจะพาดผ่านแบบนี้นะครับ อย่างเช่นการโดนกระแทกต่อยตรงเนี้ยปึ้งเนี่ย แล้วทำให้ส่วนนี้มันแตกไป เกิดอะไรขึ้นนะ มันอาจจะกดทางเดินหายใจก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าให้กระดูกเนี่ยอ้าปาก ด้านหลังของกระดูกก็จะเป็นพวกคอหอยนี่แหละ ถ้าหากว่ากระดูกส่วนนี้ครับ ขากรรไกรบนมันยุบเข้าไปเนี่ย มันก็อาจจะไปกดคอหอยได้ ถ้าเกิดว่าคนไข้นอนราบหรือว่าหมดสติเนี่ย บางทีมันกดคอหอยเขาก็หายใจไม่ออกถึงแก่ความตายได้ โดยการใช้อุปกรณ์พวกนี้แหละครับ ในการเปิดทางเดินหายใจ แต่ว่า Le Fort หนึ่งเนี่ยก็ยังโอเคนะครับ ยังอาจจะใส่อุปกรณ์ที่เรียกว่า nasopharyngeal airway เข้าไปในจมูกได้เพื่อเปิดทางเดินหายใจไง ลองจินตนาการว่ากระดูกชิ้นนี้ชื่อว่ากระดูก maxilla ขากรรไกรบนมันยุบลงไปข้างล่างครับ มันเข้าไปในภาพที่ผมว่าเนี่ย ทีนี้ถ้าเราใส่อุปกรณ์ชิ้นหนึ่งเข้าไปในจมูกนะครับ มันก็สามารถที่จะป้องกันไม่ให้ทางเดินหายใจมันอุดกั้นถูกไหมครับ มันป้องกันได้ไง ไม่ให้ทางเดินหายใจอุดกั้นเพราะมันเป็นท่อที่ช่วยให้คนไข้ยังคงหายใจได้อยู่ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันสูงขึ้นนะครับ อันนี้จะเข้ามาสู่สิ่งที่เรียกว่า Le Fort สองครับ Le Fort สอง จะแตกตามรอยนี่เลยครับ เนี่ยรอยแยกเนี่ย ตรงนี้คือกระดูกอะไรนะครับ กระดูกแก้มชื่อว่า zygoma กระดูกตรงนี้ก็เรียกว่า zygoma เหมือนกัน แก้มมีสองข้าง ด้านบนเรียกว่า frontal มีรอยตรงเนี้ย รอยที่มันเชื่อมกันของเขาอยู่แล้ว ถ้ามันแตกแบบนี้ก็แปลว่าใบหน้าทั้งหมดเนี่ยมันถอยออกมาเลยครับ คือเหมือนถอดใบหน้าออกมา เวลาที่สังเกตเนี่ยจะเห็นว่าคนไข้ดั้งยุบไปเลยอ่ะ เหมือนโดนรถชนแล้วก็โคม่า จะเห็นว่าหน้ามันยุบเป็นกระดานเลยครับ ยุบลงไปเลย ก็คือส่วนกึ่งกลางของใบหน้าเนี่ยยุบเข้าไป ถ้าแบบนี้มีโอกาสที่จะหายใจลำบากได้นะ เพราะว่าส่วนนี้มันยุบเข้าไป มันกดทางเดินหายใจได้ เราก็ต้องเปิดทางเดินหายใจใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราใช้อุปกรณ์นี้ที่ชื่อว่า nasopharyngeal airway ระวังมันเข้าไปในสมองนะครับ ด้วยเหตุว่าฐานกะโหลกคืออะไร ตรงนี้ครับ ถ้าเราสามารถผ่ากะโหลกได้ ส่วนด้านบนเนี่ยเป็นส่วนที่มีสมองอยู่ครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นฐานแล้วครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นส่วนของใบหน้าที่ไม่มีเนื้อสมองอยู่ มันจะมีรอยต่อตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเราดูข้างใน รอยต่อนี้เป็นตัวที่แบ่งชั้นระหว่างสมองแล้วก็เนื้อเยื่อส่วนใบหน้า ถ้าเรา มันถ้าเกิดว่ามันมีการแตกเนี่ย บางทีการแตกมาเป็นทำให้ฐานกะโหลกที่อยู่ข้างในมันแตกไปด้วย ถ้าเราใส่อุปกรณ์เนี้ยมันมีโอกาสเข้าไปในสมองได้นะครับ ดังนั้นต้องระวังครับ ถ้าหากว่าเจอผู้ป่วยที่มีลักษณะรอยช้ำหรือว่ามีบาดแผลตรงนี้แล้วมีเลือดออกที่จมูกด้วย ใบหน้ายุบลงไปอาจจะเกิดฐานกะโหลกแตกก็ได้นะ เราสามารถจะรู้ก่อนที่เราจะทำเอ็กซเรย์ด้วยซ้ำไป เพราะว่าในที่เกิดเหตุเราทำเอ็กซเรย์ไม่ได้ แต่ถ้าตรวจร่างกายดูมีเลือดออกที่จมูกครับ แล้วก็ดูมีรอยช้ำที่ใต้ตาเนี้ย ลักษณะเหมือนกับแรคคูนไง รอยช้ำม่วงที่ใต้ตา สงสัยฐานกะโหลกจะแตกอะครับ อย่าไปใส่อุปกรณ์พวกนี้นะ เดี๋ยวมันเข้าไปในสมอง แล้วถ้า Le Fort สุดท้ายคือ Le Fort สาม Le Fort จะไล่จากล่างขึ้นบนนะครับ Le Fort หนึ่งคือตรงนี้ใช่ไหมครับที่แตก Le Fort สองก็คือตามรอยนี่แหละ Le Fort สองใบหน้ายุบมาเลยครับ Le Fort สามก็คือร่องนี้แหละครับ เห็นไหมมันแตกสูงมากเลยครับ ตรงนี้เรียกว่ากระดูก frontal bone ตรงนี้เรียกว่ากระดูก zygoma ครับ การแตกของ Le Fort สามเนี่ยก็คือแตกสูงมากเลย ทำให้ใบหน้าทั้งหมดเนี่ยยุบหรือไม่ก็ออกมา ทีนี้การที่แตก Le Fort สามเนี่ยค่อนข้างอันตรายนะครับ เพราะว่าการแตกเนี้ยก็คงทำให้สมองมีการชอกช้ำได้ เพราะมันอยู่ใกล้ฐานกะโหลกนั่นเอง ไฮไลท์ก็คือระวังครับ การใส่อุปกรณ์เปิดทางเดินหายใจ สู่คำถามหลังจากที่ฟังคลิปนี้ ผู้ป่วยรายใดที่ควรระวังในการใส่อุปกรณ์เปิดทางเดินหายใจชนิดนี้ครับ nasopharyngeal airway ก็ไก่ผู้ป่วยที่มีเลือดกำเดาไหล ขอไข่คนไข้ที่จมน้ำ คอควายผู้ป่วยที่มีรอยช้ำที่เปลือกตาทั้งสองข้าง หลังจากเกิดเหตุรถชน งองูผู้ป่วยที่กำลังปั๊มหัวใจจากอาการแน่นหน้าอก คำตอบคืออะไรครับ ผู้ป่วยรายใดที่ควรระวังในการใช้อุปกรณ์นี้ คำตอบก็คือผู้ป่วยที่มีรอยช้ำที่เปลือกตาทั้งสองข้าง เพราะสิ่งนั้นอาจจะเกิดจากฐานกะโหลกแตกก็ได้นะครับ ผมหมอเจตครับ ผมเป็นหมอที่เชี่ยวชาญด้านห้องฉุกเฉิน และนี่ก็คือเพจห้องฉุกเฉินต้องรู้ เนื้อหาในวันนี้เพื่อการศึกษาเท่านั้นนะครับ จงเป็นความโชคดีของคนไข้ที่ได้เจอเรา สวัสดีครับ